ละ มา ดึงปลาละ เอาสิ เอาสิ โอ้ย หัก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  เบ็ดหักแน่ๆ โอ้ย กี่ตัวเนี่ย แม่งตัวเดียวทำไมมึงแรงเยอะจัง โอ้โห ตาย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  โอ้โหตัวยักษ์ นี่ ตัวเบ้อเร่อ ดูสิ ตัวเบ้อเร่อเลย อุ๊ย ขาดเลย ดูตัวมันดิ ตัวใหญ่มาก อู้